ก็โอเคนะคะ ก็เอามีแต่คนบอกหน้าเด็กลง
นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือมองไม่เห็นแล้วแผลอยู่ตรงไหนไม่มีแล้วนะคะ
เป็นอย่างงี้ค่ะ
เป็นอย่างนี้
มันชี้ลง
มีความตึงขึ้นนะคะ ตื่นขึ้นมาก็จะมีความใสขึ้นของหน้า
ก็โอเคนะคะ ก็เอามีแต่คนบอกหน้าเด็กลง แล้วก็ก็แต่ยังมีมีความลำบากนิดนึงเป็นความท้าทายในการแต่งหน้าใหม่ <laughs> ยังไม่ชินแผลที่ตาค่ะ มันมองไม่ค่อยเห็นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว โดยเฉพาะตาล่างเนี่ยก็คือไม่เห็นว่ามีแผลเลยค่ะ ตาบนก็ ไม่ค่อยเห็นเลย <laughs> ไม่เหมือนมองไม่เห็นแผลอะค่ะ
มากเลยอะ อ่ะ ก่อนทำนะคะอ่ะททีแรกเลยเท้าความไปนิดนึงว่าไม่ได้ทำศัลยกรรมเพราะว่าที่ทำเนี่ยเพราะว่าซินแสทักอีกแล้วนะคะ ก็คือว่า เป็นคนที่ตาตกหางคิ้วตกนะคะ ตาตกหางคิ้วตกแล้วก็ช่องว่างระหว่างตรงนี้คือมันน้อยมาก วิธีแก้ก็คือทีแรกตั้งใจจะมาดึงคิ้วให้มันเลิกขึ้นอย่างนี้ คุณหมอบอกว่าถ้าเกิดว่าจะดึงถ้าเกิดว่าเราจะดึงคิ้วให้มันเป็นอย่างเงี้ยตามันจะไม่ไปด้วย คุณหมอก็เลยแนะนำคุณหมอที่นี่ดีค่ะ ก็คือเป็น consult ให้เรียบร้อยเลยค่ะว่าทำยังไงเราถึงจะได้คิ้วกับหางตาแล้วก็จะดูเด็กลงด้วยนะคะ ก็คือว่าสรุปแล้วคือต้องทำ face lock แล้วก็คือแล้วก็คุณหมอเขาก็ดีไซน์ให้ค่ะว่า face lock แบบไหนแล้วมันถึงจะได้คิ้วอย่างที่เราต้องการ หางตาแบบที่เราต้องการอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือมองไม่เห็นแล้วแผลอยู่ตรงไหนไม่มีแล้วนะคะ ก็คือจะเก็บช่วงนี้ค่ะเป็น face lock ช่วงบนตรงนี้นะคะ นะคะ อ่า
มีความตึงขึ้นนะคะ ตื่นขึ้นมาก็จะมีความใสขึ้นของหน้านะคะ ค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาหย่อนคล้อยก่อนวัยนะคะ ก็เก๋ก็แนะนำที่ธีรพรคลินิกได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นอะไรที่ แพทย์นะคะที่ทำให้กับเรานะคะศัลยกรรม คือเป็นอะไรที่มีความชำนาญนะคะในการทำจริงๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของแผลนะคะ เล็กจริงๆนะคะ แล้วก็หน้าก็ตึงจริงๆนะคะ แล้วที่สำคัญคุณหมอจะแนะนำดีมาก แล้ว หลังจากทำศัลยกรรมแล้วนะคะ ก็ยังมีการดูแลหลังการทำอีกนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ
เป็นอย่างงี้ค่ะ
เป็นอย่างนี้
มันชี้ลง
แล้วคือยังไง เนื้อมันเยอะเหรอพี่
ใช่ค่ะ อืม ของเราเนี่ยเรา เราดูรีวิวเยอะมาก ดูทุกเคส แทบจะทุกเคสเลยที่ทำแบบ เอ่อ ที่ทำ Face Lock อะค่ะ
ของที่ธีรพรคลินิก
ก็ ใช่ค่ะ ดูในเฟซบุ๊กได้เลยมันมีรีวิวหมด
อ่า ครับ
มีบอกว่าขั้นตอนยังไงอะไรยังไงหมดเลยค่ะ
แล้วเราก็
ที่ทำออกมาแล้วก็สวยจริงๆอะค่ะ
ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ทีแรกกลัวเจ็บมาก แต่พอทำออกไปเนี่ย วันแรกที่ FACE-LOCK เนี่ยค่ะ ไม่รู้สึกเจ็บเลย รู้สึก รู้สึกที่รู้สึกได้คือแค่ตึงๆเท่านั้น หลังจากนั้นมาก็คือตึงๆและตึง แล้วพอมันก็จะลดลงเรื่อยๆ แต่ก็มันก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันจะมีรอยช้ำ แต่ที่นี่เขาก็จะดูแลให้ มีการฉีดคีลอยด์ ลบรอยแผลเป็น แล้วก็มียาทาให้เรียบร้อย คุณหมอดูแลดีนะคะ